สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้วก็ซายุริแล้วก็นานะ เดี๋ยวจะดูว่าทั้งสองคนเนี้ยนะครับ โตขึ้นในวันข้างหน้ามีโอกาสจะได้เป็นอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นานะอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบสองครับ
สิบสองขวบแล้วเนาะอ่ะมาดูซินานะตั้งจิตอธิษฐานเนาะเอามือซ้ายวางบนไพ่นะครับ วางบนไพ่เดี๋ยวจะดูว่ามีโอกาสเป็นยังไงได้ไพ่อะไร แล้วก็ตัดไพ่หนึ่งกอง ตัดไพ่หนึ่งกองแบ่งกองอ่าแล้วก็รวบรวม
แบ่งกันกองหนึ่งเหรอ
อันไหนขึ้นก่อนก็ได้รวมทั้งหมดเลยรวมเป็นกองเดียวเหมือนเดิมก็ได้ รวมเป็นกองเดียวเลยยกทั้งหมดเลยลูกยกทั้งหมดเลยอ่าเนี่ยมาไว้ตรงนี้อ่าโอเคนะ เดี๋ยวจะให้เลือกสิบใบซ้ายหรือขวาได้เลยมาดูซิว่าชะตาชีวิตเนี่ยในโอกาสวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเลือกให้สิบใบ
อุ๊ย อุ๊ย
สิบใบ
สิบใบ
<laughs> สิบใบลูก
ให้สิบใบเหรอ
สิบใบจ้ะ
โอเคสิบใบ
สิบใบมาดูซิว่ามีโอกาสจะได้เป็นอะไรโตขึ้นอย่าเพิ่งให้พี่ให้พี่นานะเลือกก่อนลูกเดี๋ยวหนูค่อยนะจ๊ะ
หนึ่ง หนาวเลย
อืมมาดูซิใบอะไรจะได้ไพ่อะไร
สองสองสองชุบชุบชุบ
โอเคเดี๋ยวรอดูพี่นานะกับลูกนั่งดีๆนั่งเรียบร้อย
ครบยัง
อ่ะดูนะดูที่พี่นานะจะได้ไพ่อะไรบ้างใบแรกโอ้โห The Lover ก่อนเลย The Lover เขาเรียกว่าคนมีเสน่ห์มีอัธยาศัยดีความรักใบที่สองสี่ไม้เท้าขยันเรียนสี่ไม้เท้าก็ก่อร่างสร้างตัวก็เป็นในเรื่องของความรู้การศึกษาใบที่สาม Judgment คำพิพากษาคำพิพากษาก็มีโอกาสที่จะมีความรับผิดชอบรอบคอบใบที่สี่อัศวินดาบเข้มแข็งแกร่งก็มีความขยันมีความแกร่งอดทนใบที่ห้าราชาถ้วย King of Cup
ราชาถ้วย
มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาใบที่หกเจ็ดดาบเจ็ดดาบ The Lover Judgment ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีแฟนคลับได้มีเสน่ห์ได้
เจ็ดดาบ แฟนคลับได
นะใบ้ที่เจ็ดสามไม้เท้าขยับขยายมีความก้าวหน้าสามไม้เท้า
ที่เจ็ด
The Lover สี่ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่พบปะผู้คนหรือว่าเจอผู้คนนะเป็นไพ่พูดก็ได้ผู้พิพากษาคำพิพากษาใบที่แปด The Justice เนี่ยเป็นไพ่ความรักความยุติธรรมความถูกต้องเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะใบที่เก้า เก้าไม้เท้ารักและก็หวงแหนซึ่งแปลความหมายว่าเวลาอายุมากขึ้นไปเนี่ยก็มีความขยันมีความมุ่งมั่นมีความเพียรพยายามใบที่สิบไพ่สองไม้เท้าเป็นไพ่ต่างประเทศไพ่ต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศเพราะเราก็มีโอกาสเราเป็น
จบไหมคะ
ชาวนะครับเชื้อสายคุณพ่อเป็นญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสที่จะเป็นในเรื่องของคนสามารถเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเรียนก็ถือว่าใช้ได้เป็นไพ่ละเอียดรอบคอบไพ่ใช้เงินเก่งสักนิดหนึ่งเพราะว่าไม่มีไพ่เหรียญพอไม่มีไพ่เหรียญก็มีโอกาสที่จะซื้อความสุขทุกอย่างแต่เอาตัวรอดได้ก็มีโอกาสเนาะมีไพ่ละเอียดมีไพ่ผู้ใหญ่เมตตามีไพ่ของมีเสน่ห์นะครับ The Lover เจ็ดดาบเป็นไพ่ของคนที่มีอ่ามีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดการคุยเจอผู้คน เนี่ยเรายิ้มเก่งๆเราสนุกสนานเพราะไพ่อัธยาศัยดีขึ้นเป็นใบแรก The Lover ศิลปินดารานักพูดนักพูดคุยสิ่งต่างๆเนี่ย Judgment Justice ปัญญาดีมากก็มีไพ่คำพิพากษาเป็นครูก็ได้เป็นบุคคลที่สนใจในเรื่องของอินเตอร์ต่างถิ่นต่างแดนก็มีไม้เท้าหลายใบสี่ใบเลยสี่ไม้เท้าสองไม้เท้าเก้าไม้เท้าสามไม้เท้าไม้เท้าเยอะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่จะสามารถมีความรู้ความสามารถในการทำงานได้หลายอย่างนะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
เป็นไกด์ชีวิตว่าเราเหมาะไปทางด้านอะไร
เสร็จแล้วยัง
ที่ปรึกษาคน consult มีความรู้ความยุติธรรมความถูกต้องอ่ะมาดูซายุริบ้างนะเดี๋ยวจะถ่ายไพ่ไว้ ถ่ายไพ่ไว้ให้เพราะว่ามีโอกาสที่จะ อ่ะนั่งตรงนี้ตรงๆเห็นไหมครับจะถ่ายไพ่ไว้ให้เพื่อที่จะได้เก็บไว้ในภายภาคหน้าเพราะถือว่าอัธยาศัยดีมีสิ่งที่ดี ยิ้มเก่งๆยิ้มสวยๆลูก โอเค อ่ะมาดูนานะแล้วก็มาดูยูริยูรินี่พูดเก่งมากช่างพูดช่างเจรจาพี่ก็เป็นคนยิ้มเก่งหัวเราะเก่งอัธยาศัยที่ดีการหัวเราะเนี่ยมันก็ออกมาจากใจที่มีความสุขร่าเริงเราก็ใช้วิธีตัวนี้ไปนะอ่ะมาดูนะซายุริพูดเก่งอยากจะรู้เหมือนกันว่าใช้จะมีดวง ดู ดูชอบปัดจมูกกับผ้าห่มอ่ะมาดูซิอ่ะมาทำดีๆลูกเอามือซ้ายวางบนไพ่ลูกมือซ้ายวางบนไพ่ข้างไหนซ้ายอ่าเก่งลูกอ่ะข้างซ้ายตั้งจิตอธิษฐานเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วตัดไพ่หนึ่งกองนะมาดูซิแบ่งเป็นกองหนึ่งแล้วก็กลับเหมือนเดิมก็ได้ลูกอ่ะอ่ะจะกลับอันไหนขึ้นก่อนก็ได้ลูก อ่ะอ่าเอาไม่ต้องเปิดลูกไม่ต้องเปิดอ่ะอ่ะ เลือกให้สิบใบซ้ายหรือขวาได้เลยนะ สิบใบมาดูซิซายูริพูดเก่งจะได้ไพ่อะไรนะ อืม นับด้วยลูกสิบใบนี่กี่ใบแล้วลูก กี่ใบละ หกแล้วลูกเร็ว ทีนี้ทำเป็นไม่พูดเลยนะ from <laughs> from
อืมตรงกลางใหญ่เลย
ครบแล้ วสิบใบครบแล้วมาดูนะซายุริสมองดีแปดไม้เท้าแปดไม้เท้าเรียกว่าคนมีปัญญาความคิดฉลาดพวกไม้เท้าเนี่ยจะแปลความหมายถึงการพัฒนาโดยเฉพาะแปดไม้เท้าจะมีความรู้หลายด้าน ปัญญาดีใบที่สองจักรพรรดินีอุดมสมบูรณ์สุขสบายไพ่ราชินีไพ่ผู้หญิงที่เก่งซึ่งก็แปลความหมายว่ามีความเจริญก้าวหน้าได้ดึงชีวิตตัวเองให้เจริญก้าวหน้าใบที่สามเจ็ดไม้เท้าโอ้โหปัญญาดีนะเนี่ยนักสู้มีความมุ่งมั่นใบที่สี่ได้ไพ่ชาริออตเข้มแข็งแกร่งอัศวินเดินทางไกลก็จะคล้ายกันทั้งคู่มีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเพราะว่ามีคุณพ่อเป็นชาวญี่ปุ่นอยู่แล้วใบที่ห้าเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญก็การเงินการทองก็ฉลาดเอาตัวรอดได้ใบที่หก Devil Devil คือไพ่กิเลสอยากเห็นอยากกินอยากได้มีเสน่ห์มีคนมารักคนมาชอบอะไรเงี้ยหรือตัวเราเองก็อืมอืมสมาธิอยู่ตรงนี้หน่อยลูกหยุดก่อนใบที่เจ็ดนะโอ้โห Emperor แกร่งดวงแข็งดวงแข็งมากมีเสน่ห์มีความเข้มแข็งมีความรักมีคนมาชอบทั้งคู่เนี่ยจะคล้ายกันก็คือมีเสน่ห์ในตัวเองนานะก็ได้ The Lover นะของยูริก็มีแรงจูงใจของไพ่หลายๆอย่างใบที่แปดผู้ใจบุญมีความเมตตามีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาหกเหรียญใบที่เก้าสิบไม้เท้าขยันมีความรับผิดชอบในวันข้างหน้ามีโอกาสรับผิดชอบงานใหญ่ๆใบที่สิบ ช่างฝันช่างคิดช่างจินตนาการก็ถือว่าได้ไพ่ดีนะคือไพ่ Devil เนี่ยพออยู่กับไพ่ดีกลายเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองมีคนมารักมาชอบยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยหนึ่งสองสามโอเคได้ไพ่ดีๆเดี๋ยวงอจะเอาภาพชัดๆหน่อยลูกไหนดูซิลูกยิ้มหน่อยอีกครั้งหนึ่งโอเค เป็นคนมีเสน่ห์ อ่า เอาใหม่เอาใหม่ภาพมันก้มหน้าลูกภาพมันก้มหน้าอ่ายิ้มหน่อยอีกครั้งหนึ่งนะคะโตขึ้นจะได้มีไพ่ดีๆให้เห็นนะถือว่าเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองนะจะทำอะไรแล้วแต่ทั้งคู่ก็คล้ายๆกันเก่งเข้มแข็งสมองดีมีความฉลาดก็มีความขยันเป็นศิลปินดาราได้อย่างนานะเนี่ย The Lover The Lover ใบแรกก็แปลความหมายว่ามีเสน่ห์ในตัวเองจะพูดจะคุยจะใช้ความสามารถ justice judgment ก็ความยุติธรรมของยูริเนี่ยเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของ Devil เนี่ยบวกกับไพ่ดีๆไม่มีไพ่เสียหายนะไม่มีไพ่เสียหายเป็นคนมีเสน่ห์ มีความแบบเขาเรียกแรงดึงดูดจะเป็นนักพูดนักคุยนักเจรจานักขายนักติดต่อหรือรักความยุติธรรมหรือแม้กระทั่งหมอดูนะยูรินี่เป็นเด็กที่แบบเอาไพ่ของลุงออสไปซ่อนตั้งแต่เด็ก เอาไพ่เล็กชุดเล็กๆอย่าไปซ่อนตั้งแต่เด็กเลยนะแล้วก็หัวเราะมีความสุขเนี่ย แล้วก็ผูกพันแล้วดูสิใครจะมานั่งโต๊ะดูหมอขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ได้นอกจากยูริเนี่ยเป็นคนมานั่ง นั่งลุกลุกนั่งไม่เป็นไรหมายถึงว่าคนเดียวเนี่ยที่สามารถมานั่ง นะก็ถือว่าเก่งนะอ่ะโอเคเป็นไกด์ชีวิตถือว่าดีมีแรงจูงใจเขาไม่มีไพ่เสียหายเดวิลกลายเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองจะพูดจะคุยจะบิ้วจะทำอาหารจะทำอะไรจะเป็นเรื่องของความสามารถเพราะฉะนั้นยูริจะเป็นคนเก่งมีพรสวรรค์เดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจ้าโอเคจะโชว์การแสดงแล้วเอ้าโชว์การแสดงแล้ว
คุณขอรอฟังเพลงนะ
โชว์เสียงแมงวันแล้ว โอ้ ฟังเพลงจากซายุรินะครับไปบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายขอบคุณมากครับชื่ออะไรบอกก่อนชื่ออะไรพูดสิลูกกล้าพูดหน่อยเร็วเร็ว พูดสิลูกเร็วอ่านานะก่อนนานะ
ชื่อนานะค่ะ
นามสกุล
นามสกุลซาซากาวา
ซาซากาวานะแล้วก็คุณยูริอะไรคะคุณแนะนำตัวเองหน่อย present แหมตอนนี้ทำเป็นพูดไม่เก่งแต่เวลาอยู่ข้างหลังกล้องเนี่ยโอ้โหน้ำไหลไฟดับ โอ้โห bye bye ขอบคุณมากคร
บ๊ายับาย
บ bye bye